อยากเป็นนักฟุตบอลแต่พ่อแม่ไม่สนับสนุน ทำยังไง ตรงนี้ผมเข้าใจนะครับ ทุกคนมีความฝันอยากเป็นนักฟุตบอลน่ะ แต่พ่อแม่ไม่สนับสนุนไม่ว่าจะเหตุผลอะไรก็ตาม สุดท้ายแล้วนะครับ คือพ่อแม่เขาก็เป็นห่วงเรานะครับ เขาอยากให้เราได้ดีนั่นแหละ ถามว่าถ้าเราไม่เล่นบอลเราจะทำอะไรอ่ะ สมมติเราแบบเล่นบอลไปปุ๊บเอาบาดเจ็บทำไง หรือว่าแบบเล่นบอลไปคัดตัวไม่ติดสักทีนะครับ เราจะทำอะไรต่อ ตรงนี้ก็ต้องถามตัวเองนะครับ ท่านก็มองเห็นถึงตรงนี้นะครับ พ่อแม่ก็มองเห็นถึงตรงนี้ว่าเฮ้ย ถ้าเล่นบอลแล้วมันอาจจะแบบบาดเจ็บนะ เออ ก็เป็นห่วงเรา โอเคนะครับ ขอให้เข้าใจตรงนี้ก่อน ต่อมานะครับ ถ้าเราเชื่อมั่นในความฝันของเราจริงๆ เราต้องพิสูจน์ให้พ่อแม่เห็น ย้ำนะครับ พิสูจน์ให้พ่อแม่เห็นว่าเราอยากเป็นนักฟุตบอลจริงๆ เรามุ่งมั่นกับมัน เราตั้งใจ ที่เราตื่นเช้าขึ้นมาแล้วแบบฝึกเลี้ยงบอล ซิกแซก ฝึกเดาะบอลนะครับ ทำทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้เล่นบอลเก่งขึ้น มาวิ่งตอนเช้าหรืออะไรก็ตามนะครับ เพื่อที่จะทำตามความฝันเรา เพื่อที่จะพิสูจน์ให้พ่อแม่ของเราเห็นว่าเราเลือกทางนี้ เราชอบทางนี้ อยากให้พ่อแม่เห็นความพยายามของเรา ไม่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับ พ่อแม่ก็พร้อมสนับสนุนเราอยู่แล้ว แต่ทีนี้เนี่ยหน้าที่ของเราอ่ะก็ไม่ได้เตะบอลอย่างเดียวถูกไหม คือเราไม่ได้เกิดมาเพื่อเตะบอลอย่างเดียวโอเคไหมครับ มีใครไหมเกิดมาเตะเตะบอลอย่างเดียวเลย ไม่กินข้าว ไม่อาบน้ำไม่นอน ไม่มีถูกไหมครับ ทุกคนต้องมีวิถีชีวิตประจำวัน หลายๆอย่างที่นอกเหนือจากการเตะบอลโอเคนะครับ ดังนั้นเนี่ยการเรียนนะครับ การพักผ่อน การที่เราต้องทำการบ้านนะ เออ ก็เป็นสิ่งที่เราต้องทำ เพราะโลกนี้นะครับ มันค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยว่าอาจจะไม่ใช่ทุกคนที่จะเป็นนักฟุตบอล ที่จะเป็นสุดยอดนักฟุตบอล เราก็อาจจะเคยเห็นนะครับว่าตอนเด็กๆเนี่ยมีเพื่อนเตะบอลมากมายเล่นเก่งก็มีนะครับ พอโตขึ้นเป็นไง หายไปไหนล่ะ คนที่เราคิดว่าเก่งขนาดนั้นจะต้องติดทีมชาติอะไรแบบนี้ เขาก็อาจจะกลายเป็นพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยว เออ หรือคนขายของบางอย่าง หรือว่าอาจจะเป็น อ่า ทำงานเป็นหมออะไรแบบนี้นะครับ คือเขาจะมีวิถีชีวิตแตกต่างออกไป โอเคนะครับ ซึ่งแต่ละอาชีพก็สำคัญไม่แพ้กับนักฟุตบอล โอเคนะครับ แต่ถ้าเรายังมุ่งมั่นตรงนี้นะครับ มันก็จะมีโอกาสมากขึ้น ซึ่งผมจะสรุปเลยนะครับ คือ ทำตามที่พ่อแม่แนะนำนะครับ แต่เราก็ไม่ทิ้งฟุตบอลความฝันของเรา พิสูจน์ให้เขาเห็น โอเคนะครับ พิสูจน์ให้เขาเห็นว่า เราทำมันได้ เราตั้งใจจริงเราพยายามจริง ดูสิเนี่ย เราอยากเป็นนักฟุตบอลขนาดไหนเนี่ย เราพยายามฝึกเดาะบอลเป็นร้อยครั้งเลย จนสามารถเดาะบอลได้ จนสามารถยิงประตูแม่น จนสามารถเลี้ยงหลบคู่ต่อสู้ได้ทั้งสนาม ทำได้หรือยังนะครับ ที่เราต้องฝึกวิ่งทุกวันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อพิสูจน์คำถามคือเราได้ทำสิ่งเหล่านี้หรือยัง พิสูจน์ให้พ่อแม่เห็นว่า เรามีความสามารถด้านตรงนี้แล้วเราอยากไปต่อด้านนี้ พ่อแม่แต่ละคนนะครับก็มีรูปแบบความเข้าใจแตกต่างกันไป บางคนอาจจะสนับสนุนเต็มที่นะครับ บางคนอาจจะแบบไม่สนับสนุนใช่ไหมอย่างที่เราฟังคลิปนี้อยู่ มันอาจทำให้เรารู้สึกลำบากใจถูกไหมครับ แต่ทีนี้เนี่ยเราก็ต้องไม่ลืมวิถีชีวิตของตัวเองนะครับว่าไม่ได้เตะบอลอย่างเดียวนะ เออ วันหนึ่งเราไม่ได้เตะบอลอย่างเดียวถูกไหมครับ เราต้องกินข้าว เราต้องอาบน้ำนะ เราต้องนอน โอเคไหม เราต้องทำการบ้าน ทำหรือยัง โอ้ <laughs> นะ ดังนั้นนะครับ ลองกลับไปทบทวนดู ผมจะไม่ตัดสินนะครับว่าใครถูกใครผิดหรือว่าควรเชื่อฟังใคร เพราะนี่คือชีวิตของแต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย ถ้าเป้าหมายมันชัดเจน ถ้าเป้าหมายของเราชัดเจนเนี่ย มันก็จะมีโอกาสเป็นแบบนั้นได้นะครับ มากขึ้น ก็ลองกลับไปคิดดูนะครับว่าสิ่งที่เราทำอยู่ทุกวันเนี้ย มันดีพอที่ทำให้เราเป็นสุดยอดนักฟุตบอลหรือเปล่า มันดีพอไหมที่จะพิสูจน์ให้พ่อแม่เห็นว่า เราสามารถเป็นสุดยอดนักฟุตบอลได้ และพ่อแม่ต้องภูมิใจในตัวเราแน่นะครับ ก็หวังว่าสิ่งที่ผมแนะนำจะเป็นประโยชน์กับทุกคน สิ่งสำคัญคืออย่าเชื่อผม อย่าที่จะแบบตัดสินใจด่วนนะครับว่าผมถูกต้อง เพราะแต่ละคนมีรูปแบบชีวิตการดำเนินชีวิตแตกต่างกัน โอเคนะครับ ขอให้ทุกคนเล่นบอลอย่างมีความสุข ใครมีคำถามคำแนะนำ คอมเมนต์ได้ด้านล่าง